มา ทุกคนปิดไมค์ค่ะทุกคนปิดไมค์
และมีผ้า
ปิดไมค์เรียบร้อยค่ะใครยังแบบมีเสียงซอกแซกซอกแซก โอเคนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะเป็นเรื่องการอวยพรนะคะ เชื่อว่าเด็กๆหลายคนน่าจะเคยอวยพรมาแล้วใช่ไหมคะในเทศกาล
ไม่เคยอะค่ะครูฟาง
ไม่เคยหรอวันเกิดคุณพ่อคุณแม่
ไม่เคยค่ะ หนูเคยอวยพรให้ตัวเองด้วยค่ะ
อวยพรให้ตัวเอง เรามาดูนะเทศกาลที่จะถึงเร็วๆนี้ คือเทศกาลอะไรของคนทั่วโลกอาจจะไม่ใช่
คริสต์มาสค่ะ
สำคัญ
วันพ่อ
คริสต์มาสตรงกับวันที่เท่าไหร่คริสต์มาส
25 ค่ะ
25 ค่ะ
25 ธันวาคมเป็นวันอะไรนะดู
Merry Christmas วัน Merry
รูปไปดู
คริสต์มาสค่ะ
Christmas เหรอ
คริสต์มาสค่ะ
แล้วก็วันปีใหม่ด้วยครับ
เป็นวันเสาร์นะคะเป็นวันเสาร์เนาะคริสต์มาสนะคะ
ใช่ เราชอบวันคริสต์มาสที่สุดเลย
แล้วก็
แล้วก็วันสิ้นปีแล้วก็วันปีใหม่
วันสิ้นปีคือ31 ธันวาคมนะคะอันเนี้ยเป็นวันปีใหม่เนาะของคนทั่วโลกเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นปีใหม่ของคนไทยคือวันที่เท่าไหร่รู้ไหมปีใหม่ของไทย
หนึ่งครับหนึ่ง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 
1 มกราไม่ใช่ปีใหม่ไทยนะเป็นปีใหม่ อันนี้เฉยๆแต่ถ้าเป็นปีใหม่ไทยอะคือวันไหน
ใช่คนก็พ่นน้ำ
วันสงกรานต์
ถ้าเป็นปีใหม่ไทยจะ 30
คน
วันสงกรานต์เรารู้ไหมว่าวันสงกรานต์เป็นวันปีใหม่ไทยนะ
ครูฟางคะ
เขาก็จะเล่นน้ำสาดน้ำกันปะแป้งกันใช่ไหมครับ
เพราะว่าเป็นวันที่เราจะได้
ก็แห่แม่กำด้วยค่ะครูแห่แม่กำ
อ่า เพราะว่าเป็นวันที่เราจะได้ไปพบเจอญาติรวมญาติแล้วก็ไปรดน้ำดำหัวคนเฒ่าคนแก่ใช่ไหมคะเขาก็เลยให้ทุกวันปี
ฟังนะ หนูเคยไปแห่แม่กำมาค่ะเขาจะให้นั่งหลังรถกระบะแล้วหนูเล่นแบบว่าเอาน้ำเย็นใส่น้ำแข็งแล้วก็สาดนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนั้นเราก็จะไปทำบุญตักบาตรกันด้วยเนาะทุกวันขึ้น
ลง
ไม่ใช่ทุกวันขึ้นปีใหม่สิทุกวันสงกรานต์นะคะ
ไป เนี่ยโต๊ะเนี่ย
ก็เลยเป็นวันปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะเราลองมาดูเรื่องการอวยพรวันนี้ก่อนนะคะปิดไมค์ให้เรียบร้อยนะ
การอวยพรวันเกิดหรือวันอะไรก็
มาดูการอวยพรนะคะในวันนี้เนาะ ดูความหมายก่อนนะคะก่อนจะเรียนอะไรก็ตามเราต้องรู้ความหมายกันก่อนนะคะคำอวยพรคืออะไรนะคะคำอวยพรเป็นข้อความที่ใช้แสดงความยินดีนะคะหรือความปรารถนาดีของเราต้องการให้คนอื่นมีความสุขก็ถือว่าเป็นความปรารถนาดีใช่ไหมคะต่อคนอื่นในโอกาสต่างๆนะคะเราเรียกว่าคำอวยพรนั่นเองนะคะโอกาสต่างๆในที่นี้มีอะไรบ้างนะคะมาดูกันนะคะ เช่นวันเกิดนะคะเราก็จะมีการอวยพรให้แก่เพื่อนของเราสมมุตินะเป็นการแสดงความปรารถนาดีของเราต่อเพื่อนเนาะเช่นอยากให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะคะอยากให้เพื่อนสุขภาพแข็งแรงเป็นต้นนะคะล้วนแต่เป็นการแสดงความ
ของเป็นอะไร คุณครู วันวาเลนไทน์ก็อวยพรได้ครับ
ปรารถนา วันอะไรนะ
วันวาเลนไทน์ครับ วันวาเลนไทน์
วันวาเลนไทน์นะคะ วันเกิด วันขึ้นปีใหม่เห็นไหมคะส่วนมากอันนี้ส่วนมากที่เขาจะอวยพรกันนะวันเกิดวันขึ้นปีใหม่นะคะวันขึ้นบ้านใหม่ นะคะวันขึ้นบ้านใหม่
ครูค่ะวันขึ้นบ้านใหม่หนูเคยแล้วค่ะมีคนมาอวยพรให้เยอะแยะเลย
นั่นแหละเห็นไหมคะเราก็จะได้รับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จ
แล้วก็โอกาสที่ประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จในที่นี้อาจจะหมายถึงสมมุติเด็กๆจบจากโรงเรียนสาธิตไป อยู่ป.6 ใช่ไหมคะเราจะไปต่อม.1 ใช่ไหมคะและถ้าสมมุติข้าวหอมสอบติดโรงเรียนยุพราชสมมุตินะข้าวหอมสอบติดยุพราช ครูฟางก็จะอวยพรให้ข้าวหอมขอเข้ายินดีกับข้าวหอมด้วยที่สามารถ
สอบติด
เข้าเรียนต่อได้ไหมคะนี่ก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จใช่ไหมคะก็คือ
มช ครับผมถ้าเกิดผมสอบติดมช
โอ้มชเลยเหรอ แสดงว่าจะไป
ครูค่ะหนูจะไปเรียนที่มชเพราะบอกว่าเขาดีมากๆย่าจะให้หนูสมัครเรียนที่นั่นตอนขึ้นม.1
อ๋อมหนึ่งนู่นสาธิตมชใช่ไหมไม่ใช่มชนะ
ใช่ครับ
อ่า
โอ้ยสาธิตมชนั้นไกลเกิน
ก็คือแม่ผมเรียนแล้วครับ แม่ผมเรียนแล้วได้รับ ไปประกาศไปรษณียบัตรด้วยครับ
เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจเรียนมากๆนะคะ
แล้วมันก็มีกับข้าวให้เลือกด้วยครับ ก็คือแบบโบราณแล้วก็แอบแบบเอามากินเอง แล้วก็แบบไปกินแบบไฮโซก็คืออย่างเช่นพวกไก่ KFC อย่างเงี้ยครับ
ครับสาธิตมชใครที่อยากเข้าต้องขยันเรียนตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะเพราะว่า
แล้วก็โรงเรียนมงฟอร์ดอะค่ะ
แข่งขัน
มีมินิมาร์ทด้วย
ใช่ค่ะมีการแข่งขันกันสูงนะคะเขาจะคัดเด็กหัวกะทิเด็กที่เก่งๆเนาะต้องแบบขยันเรียนเยอะๆนะคะ
ผมว่ามาไม่อยากเป็นเด็กหัวกะทิอะครับ หัวกะทิเดี๋ยวโดนเอาไปทำเป็นกล้วยบวชชีอะครับ
เด็กหัวกะทิ ไม่ใช่ลูกเขาใช้เปรียบเทียบสำหรับเด็กที่เรียนเก่งๆนะคะว่าเป็นเด็กหัวกะทิไม่ใช่ว่าจะเอาหัวไปทำขนมนะคะ เออเป็นคำเปรียบเทียบเฉยๆนะอ่า ก่อนเนาะ
ครูขาแต่ถ้าจะอยู่สาธิตต่อ
ต่อไป ค่ะ
ถ้าเขาขึ้นม.1แล้วอยู่สาธิตต่อแต่ย่าบอกไม่ให้อยู่ต่อเพราะว่ามันไกลย่าไปส่งไม่ไหว
อ้าวก็มีเยอะแยะเนาะให้เราเลือกนะคะตอนมหนึ่งเนาะ
ผมว่าไปอยู่มชดีกว่า
หนูก็จะอยู่มชกับแตง
ค่ะยุพราชก็ได้
พี่หนูอะค่ะ หนูอยู่พี่หนูอะค่ะ อยู่โรงเรียนมงฟอร์ตแล้วพี่หนูบอกว่าที่มินิมาร์ทอะค่ะล่างสุด ว่าพี่บอกว่ามีขายสมุดมีขายชุดนักเรียนด้วยอะค่ะ
อ๋อค่ะถ้าเป็นโรงเรียนที่ เป็นระดับที่สูงขึ้นมันก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะขึ้นเนาะอ่ะ มานอกเรื่องมาเยอะแล้วนะคะต่อไปมาดูหลักในการเขียนคำอวยพรถ้าเราจะเขียนคำอวยพรเนี่ยจะต้องเขียนยังไงบ้างให้มันออกมาดีเนาะ ให้ยึดหลักสี่สอ สี่สอเสือมีอะไรบ้างนะสอเสือตัวแรกสอดคล้องค่ะอันนี้จำเป็นและสำคัญมากๆเนาะสอดคล้องเช่นจะเขียนอวยพรวันเกิดก็ต้องให้สอดคล้องกับการอวยพรวันเกิดใช่ไหมจะบอกว่า เป็นเขียนขึ้นปีใหม่ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะอันเนี้ยสำคัญก็คืออย่างแรกต้องสอดคล้องก่อนนะคะต่อมาสอเสือตัวที่สองคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บางคนนะคะส่วนใหญ่เราจะพบในผู้ใหญ่เนาะวัยโตนะคะเขาจะอวยพรโดยการเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเช่นขอคุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลให้ เธอมีความสุขเราเคยได้ยินไหมคำอวยพรแบบนี้
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ เนี่ยเรา
แต่
เคยนะครับผม
เวลาครูฟางค่ะ
ครับ
คะ
วันเกิดหนูอะค่ะหนูจำได้ว่ายายเคยบอกว่าขอให้หลวงปู่ดู่คุ้มครองอะค่ะ
เนี่ยก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันเนาะเป็นการเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาใช้ในคำอวยพรก็ได้เนาะต่อมาสอเสือตัวที่สามคือสร้างสรรค์ อันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันที่ครูต้องการให้เด็กๆใช้เยอะๆนะคะสร้างสรรค์ก็คือความคิดสร้างสรรค์นั่นเองเนาะการเลือกคำออกมาให้มันเป็นยังไงอาจจะเล่นคำคล้องจองก็ได้ใช่ไหมเราเรียนไปแล้วเนาะให้คำมันคล้องจองกันมันก็จะดูรื่นหูแล้วก็น่าฟังเนาะใครมาเพิ่มเอ่ยใบพลูใช่ไหม และสอเสือตัวสุดท้ายคือการสรรคำค่ะสรรคำก็คือการใช้คำให้มันเป็นยังไง ไพเราะนะคะเลือกคำที่ไพเราะไพเราะมานะคะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะคะ อันนี้ตัวอย่างแรกนะคะเป็นการ์ด อวยพรวันเกิดเห็นไหมคะ ดูคำอวยพรของเขานะคะขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆขอให้สุขสมหวังในสิ่งที่อยากได้เรื่องร้ายๆขอให้ผ่านพ้นไปหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าอันนี้น่าจะอวยพรวันเกิดสำหรับเพื่อนที่เป็นวัยทำงานเนาะเพราะเขาลงท้ายด้วยคำว่า
คุณครูครับแต่ว่าห้ามหวังอย่างเช่นถ้าเกิดเพื่อนอวยพรมาแบบนี้แล้วตัวเองเจ้าของวันเกิดหวังอยากจะทำลายล้างโลกครับ
หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า อ้าว ไม่หรอไม่มีใครอยากทำลายล้างโลกหรอกเห็นไหมคะเขาก็ใช้คำที่มันเป็นยังไงคะที่มันดูน่าฟังเนาะเช่นหน้าที่การงานนะคะหน้าที่การงานเดินก้าวหน้านะคะ ต่อมานี่นะคะ ขอให้รวยเป็นเศรษฐี มีเงินถัง ชีวิตสุขีมีพลัง ขอให้สมดังหวังทุกอย่างไป อันนี้เริ่มมีการใช้คำคล้องจองเข้ามาช่วยใช่ไหมคะ ให้มันดูแบบน่าฟังเนาะ คำว่า
คุณครูครับแล้วมันก็มีเขียนไอตรงที่ไอศกรีมครับ
ค่ะแล้วมันก็มีเขียนว่าแกขึ้นอีกปีแล้วนะแบบเนี้ย
แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะ อาจจะเป็น
ไอโทเหล็กเด็ก
อันนี้น่าจะเป็นการอวยพรให้แก่คนที่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเนาะ เพราะว่ามีการเล่นคำให้มันดูแบบสนุกด้วยใช่ไหมคะ แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะ เห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆมาอวยพรให้ครูแบบเนี้ยก็ไม่เหมาะสมใช่ไหม แต่ว่าถ้าอวยพรให้แก่เพื่อนด้วยกันก็อาจจะใช้คำนี้ได้เนาะ มีการเล่นคำคล้องจองนะคะ คำว่าเศรษฐี ลงท้ายด้วยสระอีไหมคะ มีเงินถัง สระอีเหมือนกัน
ขึ้นต้นด้วยสระอีเหมือนกัน
สุขี มีพลังเห็นไหมคะ มีการเล่นคำคล้องจองมันก็เลยดูฟังแบบน่าสนใจขึ้นมาเนาะ ต่อไป อันนี้แหละที่เราเรียกว่าการใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เนื่องในวันคล้ายกำเนิดวันเกิดแม่ ด้วยรักแท้ฝากกรอวยพรให้ ขอบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย ช่วยปกป้องคุ้มภัยให้แม่เอ่ย อันนี้เขาน่าจะเขียนผิดเนาะ เป็นปกป้องแต่เป็นปกป้อมนะคะ อันนี้เล่นเป็นกรเลยไหมคะ เมื่อกี้เป็นแค่
ครูขา
ปกป้อมใช่ไหมครับมันเขียน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไรเหรอคะ
เนาะ เขาน่าจะพิมพ์ผิด มันน่าจะเป็นปกป้องนะคะ น่าจะเป็นปกป้องเนาะ
ครูขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไรเหรอคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไร เช่นสิ่งที่เรานับถือ ใช่ไหมคะ เทวดาหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ยายหนูนับถือหลวงปู่ดู่แล้วก็หลวงปู่ทวดค่ะ
ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่เห็นไหมอ่ะ บางคนในแต่ละครอบครัว บางครอบครัวก็อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ของผมหลวงปู่แก้วครับ
ที่เรา นะคะ อันนี้มาเป็นกรเลยไหมคะ มาเป็นกรเลยเนาะ แล้วก็ใช้คำที่เป็นยังไงสวยงามเนาะ วันคล้ายกำเนิด นะคะ ก็คือวันเกิดนั่นเองเนาะ แต่เขาใช้คำว่ากำเนิดนะคะ กำเนิดก็คือเกิดนั่นเองนะคะ มีการเล่นคำไม่สวยเนาะ อันนี้ก็คุณพระศรีรัตนตรัย พระรัตนตรัยคืออะไรคะ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ใช่ไหม เนี่ยเราเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะคะ มีการเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาใช้ในการอวยพรด้วยนะคะ
ครูขาหนูนึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือวิญญาณของคนตายซะละเนี่ย
ไม่ใช่ เป็นแบบสิ่งที่เรานับถือนะคะ เราเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ อาจจะหมายถึงเจ้าที่ บ้านทุกบ้านมีเจ้าที่ใช่ไหม มีไหม
ค่ะ
ศาลพระภูมิอ่ะ
ผม
มีไหมคะ
ผมไม่มีศาลพระภูมิครับ
ไม่มีหรอ
หนูมีศาลพระภูมิค่ะ
นี่แหละเราก็เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใหญ่มาก
บ้านหนูมีศาลพระภูมิค่ะ
ครับ มีใช่ไหมเราเรียกว่า
ครูฟัง
ตรงปากซอยของผมมีศาลพระภูมิครับ
ครับ นี่แหละเราเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือนี่นะคะ อันนี้ น่าจะเป็นการอวยพรให้แก่รุ่นพี่ใช่ไหมคะว่าเขาขึ้นต้นมาว่าสุขสันต์วันเกิดพี่ที่เคารพนะคะขอให้มีสุขสมหวังในการงานการเงินความรักสุขภาพและประสบความสำเร็จใน
ขา รุ่นพี่ในภาษาญี่ปุ่นก็คือเซนไป
สวัสดีครับครูฟ้า
ค่ะ
สวัสดีครับใครมาเพิ่มมาชี้ใช่ไหม
ครูฟังค่ะรุ่นพี่ในภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเซนไปค่ะแปลว่ารุ่นพี่
จริงเหรอ นี่นะคะ
จริงค่ะหนูไม่ได้โกหกค่ะเซนไป
ตัวอย่าง อันนี้น่าจะเป็นแบบ รุ่นพี่ที่โตแล้วเนาะเขาก็เลยแบบทำออกมาในแบบเรียบๆนะคะในแบบเรียบๆแบบ
แต่ถ้าเกิดเป็นน้องไม่สามารถเขียนว่าสุขสันต์วันเกิดน้องที่คารพไม่ได้นะครับ
โอ้โห
ใช่นะคะ
แปลว่าคารพน้องอันนั้นแปลว่า
เมื่อกี้เป็นวันเกิดไปละต่อไป
ผมขอให้
สมหวังดังใจชีวิตแจ่มใสโรคภัยห่างไกลตลอดปีใหม่เลยนะ
ลองมาดูคำอวยพรที่เป็น วันขึ้นปีใหม่นะคะ ลองมาดูคำอวยพรที่เป็นวันขึ้นปีใหม่เนาะ
เดี๋ยวอย่าง
สมหวังดังใจชีวิตแจ่มใสโรคภัยห่างไกลตลอดปีใหม่เลยนะนะคะนี่นะคะ
ไป
Happy New Year มีภาษาอังกฤษมาด้วยเนาะ หรืออันนี้ค่ะ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่สดใส ขอให้มีปีใหม่ที่
ขอให้มีปีใหม่
อบอวลไปด้วยความรักนะคะ
ไปด้วยความรัก
อันนี้ก็ใช้คำที่สวย
ตอนเจ้าอยู่
คือคำว่า
ครูคะแล้วทำไมคำว่าความรักเขาต้องใส่สีชมพูด้วยเหรอคะ
อันนี้เป็นการเน้นคำให้มันดูสวยขึ้นใช่ไหมคะ อันนี้เราเรียกว่าการสร้างสรรค์อีกแบบหนึ่งเนาะ ทำให้มันดูสวยขึ้นนะคะ หรือแบบนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ขอให้อวยพรให้ปีที่กำลัง
ที่กำลังมาถึงนี้
มาถึงที่ทำพาสิ่ง
นำพาแต่สิ่งดีๆมาให้ทั้งความสุขสันต์ความรักใคร่ความสงบสุข
ดีๆมาให้ ความรักใคร่และความสุขห่าง
มีความสุข ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ
โรคภัยไข้เจ็บ
มีพลังมีแรงในปีใหม่
มีพลังมีแรงในปีใหม่นี้
นี้ ค่ะ อันนี้ก็อวยพร
ถ้าครูฟังอ่านก่อนหนูก็จะมีกระตุกกระตุก
หรือ มานะคะปีใหม่กับวันใหม่
สวัสดีปีใหม่ปีใหม่กับวันใหม่เริ่มชีวิตใหม่สุข
ให้ อ่านก็ได้
สนุกสดใส สุข
สุขอะไรสำราญเบิกบานใจ
ลำ
คิดสิ่งใดให้สำเร็จให้ร่ำรวยนะคะ อันนี้ก็
ไม่ร่ำรวยหรอกแค่ซื้อหวยมาก็ถูกละ
ครูฟางค่ะ
นะคะ
หนูอ่านในใจค่ะคำว่าสุขสำราญแล้วหนูเผลอไปอ่านคำว่าสุขรำคาญนะคะครู
อ้าว
โคสุกลำคาญน้องหอม
อ่ะต่อไปค่ะ เมื่อกี้เราดูอันเนี้ยก่อน
โอ้ข้าวหอมนี่ก็เกิน
เมื่อกี้เราดูคำอวยพรที่เป็นการตกแต่งจากใช้กราฟิกเนาะใช้คอมพิวเตอร์ใช่ไหม
รำคาญ
ต่อไปเรามาดูผลงานของนักเรียนที่เขาทำกันเองบ้างเนาะว่าเขาจะเขียนการ์ด
จะเบี้ยวขนาดไหนจะเละขนาดไหน
อวยพร นี่สวยไหม
โอ้โหเละขนาดไหนเนี่ย
สวยนะ อันนี้เป็นการอวยพรปีใหม่ให้แก่คุณครูเนาะ
พอละ
อุ้ยแต่ก็สวยอยู่นะแต่เขาวาดรูปหมีได้ไงเนี่ย
อันนี้เป็นคนโตแล้วนะม.4 แล้ว
พอละ หนีขึ้นปีใหม่
ไอ้ดีขึ้นปีใหม่
อ่าแหละ
หมีระดับอีพิกมีนา
คือแบบนี้ค่ะแบบนี้ อันนี้ป.3 เห็นไหม อยู่ป.3 นะ อันนี้เป็นลักษณะของการทำแบบการ์ด pop-up เนาะ แต่จริงๆ ถ้าเด็กๆ ได้มาเรียนในห้องเรียนเนี่ยครูอยากให้ทำแบบนี้มากกว่านะ แต่ว่ามันไม่ได้
อะไรนะ ขอให้ครูนีหายดุตลอดปี
แสดงว่าครูคนนี้จะต้องดุมากๆเลยใช่ไหมคะ
อะไรวะเนี่ย
เด็กเลยอวยพรแบบนี้เนาะ ให้หายดุตลอดปีนะคะ มีวาดรูปประกอบเห็นไหม ถือไม้เห็นไหมคะกำลังฟาดนักเรียน
ปล่อยนะเออนะปล่อยนะละ
อันนี้คือแบบ
โอ้โหครูนี่ก็เหลือเกินเนาะ
ทรงผมคุณครูนี้นี่แปลกๆนะครูที่เขาถือ
เข้าหัวหนู
ใช่มันแปลกๆแล้วก็เด็กนักเรียน
ไม้ เหมือนการ์ตูนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะครู
หน้าตามันก็แปลก
อ่ะ หรือแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ก็สวยนะคะ
อุ้ยข้าวหอมอันนี้สวยมากเลย
สวย
อันนี้
อ่ะข้าว
ไหม
สวย
หอม เออนี่สวยมาก
นะสวยนะคะ
ข้าวหอมสวยมากดูดิ
มีการใส่พลุด้วยไหมคะ มีพลุด้วยเนาะ
ครูค่ะถ้าซ
หรือแบบนี้
ว่าสวยๆแบบนี้จะอยู่ชั้นอะไรเหรอคะ
นอน
ไม่รู้เลยค่ะ
ป.4 มันยังก็ป .6 ป .5
สวยไหมอ่ะต่อไปอันนี้ค่ะ
ป.4 เหรอมั้ง
อันนี้สวยไหมคะ
สวยมาก
สวย
สวย
เลยอ่ะ
มากลายมือก็คือตรงเป๊ะ
ค่ะ
อันนี้คือมีการใช้คำภาษาอังกฤษมาด้วยเนาะ Happy everything every time every day นะคะ
ลุกขึ้น นั่ง
สวัสดีปี
ต่อไปมาดูผลงานของเด็กๆกันบ้างนะคะวันนี้
อ้อลืมเอาแบบฝึกหัดมาเลย
หม่อมเลยเนอะ
เราจะทำในแบบฝึกหัดหน้า 141 นะคะ
ไม่ดีเนี่ย
เสียดายถ้าเรามาเรียนในห้องเนี่ยครูจะให้ทำใน
ครูครับ
อัพนะคะ
ของวิชาวิทยาศาสตร์ก็เป็นหน้า141เหมือนกันนะครับ
หน้า 141 นะคะ วันนี้
ครูฟางครับ
หน้าเดียว กันหน้าเดียวนะคะวันนี้
ครูฟางครับ
จะเขียนการ์ดอวยพรวันเกิดให้ครูได้ไหมคะ
เป็นครูหรือเป็นเพื่อน
ครับ
นี่นะคะ เขาให้เราเขียนคำอวยพร
ถ้าหนู ข้าวหอมถ้าเราเขียนอวยพรได้ข้าวหอมจะได้ไหมอ่ะ ครูฟังครับ
ไม่รู้ว่าตามใจมีนาเลย
งั้นเราทำให้น้ำขิงกับข้าวหอมก็แล้วกัน
เดี๋ยว
หรือไม่เอา
แป๊บนึงเดี๋ยวให้ถามเนาะ
คุณครูครับเอาเป็นรูปนกอยู่ข้างๆได้ไหมครับ
อันนี้นะคะจะให้เด็กเขียนคำอวยพรวันเกิดเพื่อนนะคะ เอาเป็นเพื่อนคนไหนก็ได้ เพื่อนที่เราสนิทในห้องก็ได้หรือว่าเพื่อนคนไหนก็ได้นะคะ
ข้าวหอม
เขียนเสร็จเขียนข้างล่างตรงนี้ใช่ไหม
ข้าวหอม
เขียนข้างล่างตรงนี้ส่วนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เรา
ข้าวครับ
วาดรูประบายสีตกแต่งให้สวยงาม งานชิ้นนี้
ไม่ต้องเขียน ไม่ต้องเขียน
ครูให้10คะแนนดิบนะคะ ไม่หาร เป็นคะแนนเก็บนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีใบงานให้ทำเนาะ มันไม่เหมือนอยู่ในห้อง
ครูขา
หารคือยังไงอะครับ ไม่หารคือยังไงอะครับ
อะไรนะ
ไม่หารคือหารแบบว่าไม่ลบคะแนนเลยเนี่ย
ไม่มีการลบคะแนน
มันโบหรือเปล่าพี่
เนี่ยปกติถ้าสมมุติเรามีการสอบใช่ไหม เราสอบ100ข้อสมมุตินะ สมมุติเราสอบ100ข้อ เราก็ไม่ได้เอาคะแนนทั้ง
สอบร้อยข้อแบบนี้ตายแน่ครู
แต่ถ้าเด็กๆอยู่ป.4 ได้สอบ100ข้อนะ แต่ป
โอ้
.3 สมมุติป.3 เราสอบ50ข้อสมมุตินะ ข้อสอบที่เราสอบ50ข้อ สมมุติมีนาได้ทั้งหมด40คะแนนส่วน50แบบนี้นะ ก็ไม่ได้เอา40คะแนนตรงนั้นมาเป็นคะแนนทั้งหมด ต้องเอามาหาร ให้มันเหลือกี่คะแนนแบบเนี้ย50ข้อเราจะเก็บ สมมุติ50ข้อครูฟังจะเก็บแค่25คะแนน ก็แสดงว่ามีนาได้40ก็ต้องเอามาหาร2มีนาก็จะได้ทั้งหมด
ครูคาชิน่า
20คะแนนส่วน25แบบเนี้ยค่ะ เราเรียกว่าการหารเนาะ แต่ว่างานชิ้นนี้ให้คะแนนดิบโดยไม่หาร ได้สมมุติได้10คะแนนก็10คะแนนไปเลยไม่ต้อง
อ๋อ กินดิบๆเลยใช่ไหมครับเหมือนกินดิบๆหยิบกินเลยครับ
โอเคไหม เพราะฉะนั้นงานชิ้นนี้ต้องตั้งใจทำให้ดีๆนะคะ10 คะแนน
แล้วสองบรรทัดข้างล่างนี่คือให้เขียนคำอวยพรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สองบรรทัดข้างล่างให้เราเขียนคำอวยพรนะคะ ครูจะดูเกณฑ์ในการให้คะแนนเนาะ จะดูคำที่เด็กๆเอามาใช้อวยพรให้เพื่อน
วาดเป็นรูปต้นไม้แล้วก็มีนกอยู่ด้วยได้ไหมครับ
ครูขา หนูว่าผมข้าวหอมนี่หนูว่าผมที่ข้าวหอมเปียเป็นม้วนโดนัทนี่ใช่โดนัทเลยเนี่ย
คะ ดูก่อนนะครูแจ้งก่อนเนาะ เกณฑ์การให้คะแนนของครูนะคะ ครูจะดูการเขียนของเด็กๆนะคะ คือ1เขียนสอดคล้องไหมใช่ไหมคะ ให้เขียนอวยพรวันเกิด เขียนอวยพรวันเกิดจริงไหม ไม่ใช่ไปโผล่ปีใหม่คริสต์มาสแบบนี้ตัดคะแนนนะคะ ความสอดคล้อง ต่อมาความคิดสร้างสรรค์ค่ะ มีการใช้คำเล่นคำไหมให้มันสวยไหม หรือว่า
ครูครับเขียนถึงใครก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพื่อนคนไหนก็ได้นะคะ หรือมี
แต่
ฟังครับผม
การเล่น
ห้ามเป็นบุคคลคนอื่นที่ไม่รู้จัก
เสร็จแล้วครับ
หรือมีการเล่นคำคล้องจองไหมนะคะ
ผมเสร็จแล้วครับ
ต่อมา
ครูฟางผมเสร็จแล้วครับ
ค่ะไม่ต้องเขียนชื่อเพื่อนก็ได้ใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วเหรอ อะไรนะคะ
ไม่ต้องเขียนชื่อเพื่อนก็ได้ใช่ไหมคะ
ผมเสร็จแล้วครับครูฟาง
ไม่ต้องเขียนก็ได้ค่ะ
ครูฟางครับผมเสร็จแล้วครับ
ส่วนในช่องสี่เหลี่ยมในช่องสี่เหลี่ยมก็
ไม่ต้องเขียนก็ได้ใช่ไหมคะก็คือเอาให้ใครก็ได้เลยใช่ไหม
เห็นไหมว่าสุขสันต์วันเกิดก็พอได้ไหมครับ
จะดูอันนี้นะคะ
คะ
จะดูรูปภาพความสวยงามการตกแต่งชิ้นงานนะคะ งานชิ้นนี้เอาไปเลย10คะแนนนะคะ
เสร็จแล้วครับ
คนละ10 คะแนนไม่มีผิดไม่มีถูกใช่ไหมคะ
ครูฟางครับ
อะไรนะคะ
ไม่มีผิดไม่มีถูกใช่ไหมคะ
ครูฟางครับ
ก็ดูด้วยว่ามันสอดคล้องไหมไหนคะ
ผมเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอ ระบายสีอะไรไหม
เนี่ยครับ
ตกแต่งอะไรให้สวยงาม 10 คะแนนนะคะ งานชิ้นนี้ตั้งใจทำให้ดีนะคะ
เนี่ยครับผม
ให้วาดเอง
ตั้งใจฟัง
ตกแต่ง
งานชิ้นนี้ไม่อนุญาตให้แปะรูปนะคะ ไม่อนุญาตให้แปะรูป ให้วาดด้วยฝีมือตัวเองนะคะ แต่ว่าตรงคำอวยพร เราอยากจะหาคำอวยพรเป็นกลสั้นๆจากอินเทอร์เน็ต อันนี้ครูอนุโลมให้ได้นะคะ อนุโลมให้ได้เนาะ โอเคไหม 10 คะแนนนะคะ งานชิ้นนี้
ต้องใส่เอฟเฟกต์ด้วยนะจ๊ะ
สามารถดูตัวอย่างจากอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ถ้าใครคิดไม่ออกเราจะเขียน
ครูฟางครับผมตกแต่งเป็นรูปต้นไม้รูปหัวใจได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เอามาให้สวย
สำหรับพ่อแม่ผมอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมตัวอย่างเยอะแยะเลยนะคะ นี่ ส่วนมากเขาก็จะทำเป็นลูกโป่งใช่ไหม เป็นเค้ก เป็นอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลองสร้างสรรค์ดูนะคะ ว่าเราจะทำแบบไหนเนาะ นี่นะคะ เยอะแยะ
ครูลองดูคำอวยพรได้ไหมคะ
คำอวยพรเดี๋ยวลองไป search เองเนาะ มีเยอะแยะนะคะ เป็นกลสั้นๆก็มีนะ นี่นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ โอเค มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมคะ
ครูฟังค่ะแป๊บนึงนะ สมมติว่าวันนี้เป็นวันเกิดข้าวหอมก็แล้วกัน
สมมุติเอานะคะ ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับงานไหมคะ มีไหมเอ่ย เดี๋ยวจะปล่อยให้ไปทำงานแล้ว
เขียนเป็นชื่อมังกรน้อยได้ไหมครับก็มังกรน้อยเกิดตรงกับวันปีใหม่เลยครับ
ได้ค่ะ มังกรน้อยห้องครูฟางเองเนาะ มีใครมาเพิ่มไหม คุณซือมาไหมคะ มายัง ทำไมขาดเยอะวันนี้ เบสมาไหมคะ
สาเหตุที่ผมรู้กับ วันเกิดของมังกรน้อยเพราะว่า
ออกัส 2
ตอนป .2 ผมอยู่กับมังกรน้อยแล้วผมก็ถามว่าเกิดวันอะไรก็
โอเคนะคะ
มังกรน้อยก็บอกว่า
มีใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับงานวันนี้ไหมคะ เดี๋ยวจะปล่อยให้ไปทำงานแล้วนะ มีไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะโอเค ย้ำอีกครั้งงานชิ้นนี้ 10 คะแนนนะคะ ไม่หารนะคะ 10 คะแนนไม่หาร
ครับ
นะ
10 คะแนน
วันนี้เช็คชื่อไหมครับ
ไม่มีผิดไม่มีถูกใช่ไหมครับ
เช็คชื่อแล้วครับ เช็คชื่อแล้ว
ฟัง
พรุ่งนี้ไม่มีเรียนนะคะ
ฟัง
เรามาส่งงานเนาะ เจอกันอีกทีวันอังคารเลยนะคะ หยุด ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ โอเค
อาชีพแต่มาแล้วครับ
ครูขาเลข หอมอยากเห็นข้าวหอมแม่ผมข้าวหอมนี่เหมือนลิงเลยอ่ะข้าวหอมเหมือนลิงน่ารักมากเลยดูดิ